สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้เรียนวิธีผันรูปคำกริยารูปโยรูปตั้งใจ ใครยังไม่ได้ดูนะครับ ดูคลิปที่แล้วก่อน แล้วก็มาที่นี่นะครับอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับ รูปโยรูปตั้งใจนะครับ คือรูปธรรมดา plain form ของชักชวนมาโชดังนั้นเวลาชวนเพื่อนว่า例えば映画を見に行きましょうถ้าใช้กับเพื่อนนะครับ映画を見に行こうอย่างนี้ ถ้าใช้รูปตั้งใจแทนนะครับชักชวนเพื่อนได้นะครับแต่นอกจากชักชวนนะครับ มีวิธีใช้อันนี้ด้วย อันนี้สำคัญมาก มีคนที่ถามผมว่าทำยังไงก็จะพูดภาษาไทยได้ขนาดนั้น แต่ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าก็พอพูดได้อยู่เนาะฝึกยังไงทำให้พูดได้ขนาดนั้น ที่ผมแนะนำนะครับหนึ่งคือเขียนไดอารี่เป็นภาษาไทยสองคือเลี้ยงแมวนะคะคุยกับแมวเป็นภาษาไทยทุกวัน หรือว่าพูดคนเดียวเป็นภาษาไทย ถามตัวเองตอบตัวเองอะไรอย่างนี้เช่นนักเรียนก็บอกว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นนะไม่มีโอกาสที่จะพูด ไม่มีโอกาสที่จะใช้เลย โดยเฉพาะอยู่ภาคอีสานแบบพวกเราเนาะก็เราก็ไม่มีโอกาสที่จะพูดภาษาญี่ปุ่น กรณีที่พูดคนเดียวหรือว่าเขียนไดอารี่นะสำนวนนี้มันสะดวกมาก มีโอกาสที่จะใช้เยอะมากด้วยไออันนี้คือเรียกว่ารูปโยพูดคนเดียวทำเถอะดีกว่าอะไรอย่างนี้ เป็นสำนวนแสดงเจตนาของตนเองนะครับ โดยใช้เขียนบันทึกมาไดอารี่ですねหรือว่าพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมากับตัวเอง例えば今日は妹の誕生日だから早く帰ろうอะไรนี้ก็เรียนเสร็จแล้วสี่โมงแล้วอ๋อวันนี้เป็นวันเกิดของน้องสาวว่ะก็เลย早く帰ろうรีบกลับเถอะมันบอกตัวเองเนาะไม่ได้ชวนเพื่อนนะ帰ろうเป็นชักชวน แต่ว่ากรณีนี้นะคะอ่ะรีบกลับเถอะบอกตัวเอง อันนี้พูดคนเดียว เวลาพูดคนเดียวนะคะ มันใช้บ่อยมากはい次明日から日本語で日記を書こうคนที่ดูคลิปนี้นะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจว่าเออตั้งแต่พรุ่งนี้ฉันก็เขียนไดอารี่ด้วยภาษาญี่ปุ่นเอออันนี้ก็พูดคนเดียวใช่ไหมไม่ได้บอกใครไม่ได้ชวนเพื่อน คือบอกตัวเองว่าเขียนไดอารี่เถอะเขียนไดอารี่ดีกว่าก็ได้นะครับต้องบอกตัวเอง皆さんน่าจะมีโอกาสที่จะใช้อันนี้เยอะมากใน ไอ จี ใน Facebook ลองเขียนดูนะครับもうじゅうにじอ่ะเที่ยงคืนแล้วหรอそろそろได้เวลาそろそろคือได้เวลาใกล้จะเป็นเวลาที่ต้องですね寝ようนอนเถอะคือบอกตัวเองอ่ะ寝よう寝よอนอนเถอะอย่างนี้ก็ชวนเพื่อนว่านอนกันเถอะนะได้ แต่ว่ากรณีที่ไม่มีเพื่อนนะครับพูดแบบนี้อ่ะแสดงว่าบอกตัวเองว่านอนเถอะนอนดีกว่านอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า皆さんก็ก่อนที่จะนอนนะครับบอกตัวเองว่าอ่ะ寝ようพูดแบบนี้ดูลองพูดแบบนี้นะคะก็จะเก่งขึ้นนะครับอ่ะเช่นあといっかげつで JLPT だ頑張ろうก็เหลือหนึ่งเดือนนะครับ JLPT แล้วอ่ะ頑張ろうคือบอกตัวเองว่าสู้ๆผมนะครับให้นักเรียนของตัวเองนะเขียนไดอารี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นการบ้านนะครับแต่ว่ามีนักเรียนที่เขียนว่า頑張ってบอกตัวเองว่า頑張ってくださいอย่างนี้เออก็เข้าใจนะพูดแบบนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าแบบนี้มันธรรมชาติมากกว่านะคะใช้เขียนบันทึกว่าสู้ๆพยายามดีกว่าอะไรอย่างนี้คือบอกตัวเองนะครับ
1 10はいこれがรูปตั้งใจพูดคนเดียวเช่นอ๋อปวดหัวว่ะเนโอนอนเถอะนอนดีกว่ามีโอกาสที่จะใช้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้แฟนของผมก็บอกในไลน์ว่าปวดหัวนอนดีกว่าอย่างนี้เอออันนี้น่ะเป็นไงนี้เลยปวดหัว頭が痛いです頭が痛いเนโอพูดแบบนี้อืมแค่นี้ปกติในคาบเรียนนะคะครูก็สอนว่าอ่ะถามคนอื่นนะแล้วก็ถ้าเพื่อนถามก็ตอบนะอะไรอย่างนี้แต่นอกจากนั้นนะคะเราก็มีโอกาสที่จะพูดคนเดียวเขียนไดอารี่อาจจะเขียนหนังสืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เราก็ต้องรู้สำนวนพวกนี้ด้วยอ่ะวันนี้นะครับวิธีใช้รูปโยรูปตั้งใจนะคะที่แบบพูดคนเดียวนะครับว่าบอกตัวเองว่าทำอะไรสักอย่างดีกว่าทำอะไรสักอย่างเถอะอะไรอย่างนี้กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเถอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้องสาวบอกตัวเองไม่ได้ชวนคนอื่นนะคะต้องรู้ไว้ว่ารูปตั้งใจนะคะไม่ใช่ว่าแค่ชักชวนเท่านั้นก็ชักชวนก็มีนะครับชักชวนเป็นความหมายหลักแต่ว่านอกจากนั้นมีพูดคนเดียวแบบนี้บอกตัวเองว่าทำอย่างนี้เถอะอย่างนี้ได้ ให้ในคลิปต่อไปนะคะเราก็จะเรียนสำนวนวางแผนですねようと思いますหรือようと思っていますนะครับเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ